ชมวิวดูข้างนอกดีกว่าวันนี้โมเจ โมชิจืมาทำอะไรตรงนี้ เอ้ย วันนี้ Among Us สวัสดีโมชิจืทำอะไรอยู่เนี่ย ว้า ทำอะไรนักเดี๋ยวฉันไม่ทำอะไร ฉันไม่ทำอะไรที่นี่หรอกเอ้ยฉันเป็นคนบ้านที่นี่น่ะ คือเป็นฉันเฉย เออไม่ ทำไมฉันอย่างนี้เนี่ยฮะทำไมฉันอย่างนี้ไม่ได้ไอ้อะไรอย่างนี้อย่างนี้โอ้ย ฉันคือโจรเด้อ ฉันคือโจรฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย What the fuck
มืดปื้อ
แต่เลยห้วยนี่ก่อน
ฉันคือโจร
หนาวหนาวบ้าน
เว้ย เดี๋ยวไปดูสภาพอากาศก่อนว่ามันจะมืด โอเคเรามาดูสภาพอากาศก่อน มามันมืดหรือยัง เมื่อไหร่จะมืดเนี่ยเมื่อไหร่จะ แดดมันยังขึ้นอยู่เลย ดูทีวีแล้วดีกว่า เดี๋ยวเดินเดินเดิน โอเคลูกนี่มันกาตอนนี้ผมจะ ทีวีเป็นอะไรไม่รู้เลย เอ้ย เสียก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ย หยุดเลยอ่ะ โดดแดงโดดแดงโดดแดงโดด อ่าฉันจะทำไม่ได้ ฉันคือ ไม่ฉันคือสตีฟ เรามาฝึกษา เรามาฝึกษาด้วยกันก่อน
เครื่องทองแดงพี่เอามาได้เหรอ บ้านเราอยู่ไกลหน่อยนะ
โอเคทุกคนไปฝึกษาฝึกษากันชั้นสามก่อน โอเค
ใช่ บ้านเราอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ
อุ้ย
ที่ทีวีที่ที่มีหนังที่ซีรีส์หนังมากที่สุด
โอเค งั้นเราจะมา โอเคเราจะมาศึกษาเราจะมาอะไร เรามาทำกันเราเตียงดีกว่า สุกุ โอ้ยวางหินเต็มไปหมดแล้วนะ
โอเคนะ
หวาน
โอเคจะถูกละ
เออ
ขนมมันมันนั่น
ให้มัน
ห่อแล้ว
เฮ้ยตั้งสองบล็อกเลย
มันกรอบเข้มเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ลดเลยกัน
เครื่องนี้มันเป็น
เออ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 
อ๋อมันเป็น skin นี้เหรอ
เออเออแล้วเอาอูเฟอริง
เนื้อยังกินขนมหวาน
โฆษณา
ว่าจะเป็นเนื้อไอ้จ้ำตันตันนี่
ไอเบสเอส
กินขนมมาด้วยกินนะ
น้ำมาโผล่ไหนเนี่ย นี่แน่ ไปโผล่รีเวนเลย เออ Isn't this not a name to us?
หนักหัวอิง
เจ็บ
หอมพอต้องแม่กินหอมเธอ
อืม
พออะไรคุณแม่หมผมหลอก
อ่าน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 
เป็นผมหุ่นหนัง
พูดอะไรบ้าง โอเค ตอนนี้ห้องนี้ไม่มีหน้าต่าง
หมอยหุ่นเยอะเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าหมอย
โอ้ย
เนี่ยหมอยแถวนี้ ใช่ไหม
เออมันเกิดมืดหรือยัง เดี๋ยวจะได้แอบไปขโมยของบ้านนั้นเร็ว
ร้อนไหมลูก
เดี๋ยวเราไปนอนชั้นล่างดีกว่า
สบายสบายสบายมายุลา ไอ้ไอ้คิมเราอะ
ตอนหลังให้หน่อย
อิงขาวขนาดนี้ อีกหน่อยเป็นนางสาวไทย กลายเป็นนางสาวไทย
อีกหน่อยเป็นดารา
ใช่ใช่ยายว่าเป็นดารายายว่าเป็นเป็นนางเอก
นางเอก
ค่ะ นางเอก นางเอกลิเกใช่ไหม
นางเอกลิเก นั่นไงเหรียญ
นางอิงเป็นนางอิงเป็นนางสาวไทยดีกว่ายายว่าเนาะ
นางสาวไทยสวย
ค่ะ นางงามโลกดีไหม หมดโลกนะมีแต่อิงสวยคนเดียวนะเอาไหม
ดีคนอื่นจะได้ไม่ต้องสวย
ใช่ นี่นี่นี่ นางสาวไทยจักรแล้เป็นแต่ขี้เต่า
การเป็นข้างนอกก่อน
เป็นแต่ขี้เต่าเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ด มีพระเอกเป็นแต่ขี้เต่าขี้เต่าเป็นเม็ดเป็นเม็ด
นี่ใช่ไหมบ้านพี่ไออ่ะ
ใช่แล้วบ้านสี่ชั้น เรามานอนด้วยกันดีกว่าเรามานอนห้องชั้นล่าง
บ้านโจรคืออันนี้ใช่ไหม
ตาขอตาแม่ ตาปล่อยไอ้เหรอ
ว่าบ่แม่นว่าคนเปิ้นไม่ได้เจอกัน
แม่ของแม่ ยัง
บ่ไอ้กะ
แม่ของแม่ของของแม่ของหอจะมีกาติดยังซื้อมาของแม่แม่ไม่กี่กาของคนไหน
ไปสำรวจดูแถวๆนี้ดีกว่า
แม่น่ะนี่น่ะ
ของไหน
แม่ตาที่
บ้านหลังนั้นมีสี่ชั้นเลยเหรอน่าไปดู
เออมันออกเลย
มันมันมาติดอยู่
ขึ้นแล้วยุคซ้ายยุคล่างก็ยังมีกา
บ้านพี่ไอแน่นอนเลยสี่ชั้นเนี่ย
ไหม
ห้องใต้หลังคาอยู่ไหนอะ ชั้นสี่ใช่ไหม
บ้านนี้จะเป็น วี ไอ พี เลย มีขนาดห้องนี้ด้านล่างมีเตียงสามเตียง
เราอยากเข้าไปดูอ่ะ ไหนขอเข้าไปดูหน่อย มันมีกล้องวงจรปิด
เลยมันแล้ว
เข้ามาดิง
เข้าตรง
มันไม่ได้จับอะไรนะ
เข้าตรงไหน ตรงนี้เหรอ
ประตูได้
ไหน
เราจะนอนด้านล่างด้วยกัน นี่ไม่ใช่อาฟีนะ
ขอเข้าไปดูหน่อย
เออ ไม่ใช่อาฟีสวัสดี
มีชั้นสองกลับไปชั้นหนึ่งชั้นสองกลับไปชั้นหนึ่งด้วยเหรอ
แต่ว่าฉันไม่ใช่อาฟีนะ ฉันชื่อโบชิเจ
นี่มันจะไปยังไงอะ
คำว่า S กับคำว่า S กับ H นี่มันไม่เห็นมีสระอะไรเลย เดี๋ยวผมตั้งยี่ห้อพัดลมเพดานนั่นเอง เอายี่ห้อจากพัดลมเพดานมาใส่ชื่อ ใส่ชื่อในไหมครับ What the
อยากฟักนะอยากฟัก
What the เฉยๆไม่ได้ฟากหรอก
ว่าเตอร์เฉยๆนี่แหละได้แล้ว
ตอนนี้อ้าว
เออทุกเกอร์สโตน
แล้วก็ไปเผลอทุบกระจก คนนี้มาเผลอทุบกระจกแล้ว
เรา โอ เค
อะไร
วางให้ใหม่แล้ว วางให้แล้ว
อ้าวอีไปไหนอ่ะ
เราออกนอกบ้านเราสำรวจเสร็จแล้วมันไม่มีทางขึ้นอีกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ทางขึ้นหรอก มันขึ้นได้แค่ชั้นสองเหรอ
ใช่มันไปชั้นสามชั้นสี่ไม่ได้อ่ะ
อ๋อยี่มันเป็นลิฟต์ตรงนี้ไงตรงนี้มันเป็นลิฟต์
เรา เราเห็นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอ่ะเมื่อกี้เรา
ดูตรงนี้สิมันเป็นลิฟต์
ใช่
เวลาจะขึ้นต้องใช้ ลิฟต์เวลาลงอ่ะไม่ต้องกดอะไรเลยเวลาขึ้นต้องกดเดินหน้าอย่างเดียว
อ่า มันไม่ใช่ อ่ะเมื่อกี้เราวางกระจกอ่ะ แล้ว
ยี่ไม่ไม่ได้ลงไปสนใจพื้นนั้นหรอก
มันคือไม้อะไรอ่ะ
มันเป็นไม้ไม้รักโอ๊ก
แล้วโอ๊กเรามีอยู่แล้วนี่อ่ะเราวางให้
โอเค เข้ามาบ้านเราก่อนเราจะได้เวลานอนแล้วเดี๋ยวโจรมาซะก่อน
โอเค
โอเค นอนกันดีกว่า เดี๋ยวฉัน
ฮะมันมีตั้งสี่เตียงเลยเหรอ
นอนนี่ดีกว่า
เราเข้าไปนอนข้างในเลยเราเข้าไปนอนข้างใน
อะไรเหรอ
ก่อนที่โจรจะมา บูเฟอร์ลิง
โอเค ได้เวลาไปขโมยของกันแล้วอ่ะ แค่ผมจะมีเสียงโจรเข้ามาอยู่ในเกมผมนี่เอง ที่ผมเล่นนี่ก็คือ ที่ ที่คนที่คือหัวขโมยนี่เอง คนหัวขโมยก็คือ เครื่อง
ทองแดง
เครื่อง
ทองแดง
ซัมซุง เจ สี่ เองนะครับผมเชื่อว่าเป็นเครื่อง
มันก็คือเครื่องทองแด
โอเคแล้วโอเค
ง
สภาพนี้มันมืดมากน่ากลัวนะ ว่าเข้ามาในบ้านก็มืดเหมือนกัน เว้ยนอนสนิทเลย ไป อย่าเพิ่งตื่นนะ อิงอย่าเพิ่งตื่น เว้ยเคเราตั้งเยอะเว้ย